อุทยานแห่งชาติแม่ปืม ส่วนอุทยานแห่งชาติ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงราย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อุทยานแห่งชาติแม่ปืม ได้ดำเนินการสำรวจและจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 และได้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติตามพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2552 ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุม 7 อำเภอ 2 จังหวัด ประกอบด้วย อำเภอเมือง อำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย และอำเภอเมือง อำเภอภูกำยาว อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีเนื้อที่ประมาณ 350.825 ตารางกิโลเมตร หรือ 219,266 ไร่ อุทยานแห่งชาติแม่ปืม ตั้งอยู่ ณ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำแม่ปืม ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ประกอบด้วยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ปืม จำนวน 3 หน่วยพิทักษ์ 1 จุดสกัด หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ปืมที่ 1 ป่าแดนงาม หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ปืมที่ 2 ห้วยพญาเก๊า หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ปืมที่ 3 ห้วยหลวง และจุดสกัดบ้านสันปาซ่าน สถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติแม่ปืม อ่างเก็บน้ำแม่ปืม เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีทิวทัศน์สวยงาม และเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยา มีพื้นที่ผิวน้ำ 5,100 ไร่ การท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจได้แก่ การพักผ่อนหย่อนใจ การชมทิวทัศน์ การเดินศึกษาธรรมชาติ การปั่นจักรยาน การกางเต็นท์พักแรม การเล่นน้ำ การพายเรือ การลากแพ และกิจกรรมควบคุมประชากรปลาชะโด บริการบ้านพักนักท่องเที่ยว นอกเหนือจากนั้น อุทยานแห่งชาติแม่ปืม ยังมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าขุนน้ำแม่ปืม ตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ได้มีการนำน้ำไปใช้ในพระราชพิธีสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยครั้งล่าสุด ได้แก่ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ 10